สวัสดีครับเซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม <laughs> เลิกงามยามดีนะครับ <laughs> แถมเบียร์แล้ว ครับ ฮะ <laughs> เสียตัวละหาหมื่น วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาส่งมอบรถแทรกเตอร์ แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ ต้องผีลำปางนะครับนี่เพิ่นกำลังเจิมรถอยู่ อยู่บ้านน้ำมึนนะครับตำบลไร่น้อย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเจิมรถอยู่ เดี๋ยวเพิ่นสิล่องครับ ตัดตัดแต่แต่ให้เบิ่งอยู่ <laughs> แถมเสือ คุณแม่เพิ่นไปตัวละหาหมื่นนะครับ <laughs> มาตรฐานแฮง นะครับเป็น แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แปด เอส พี นะครับ อุปกรณ์ เพิ่นเอาสามอย่างนะครับ แต่ว่าโรตารี่คุณพ่อเพิ่นจกเงินสดจ่ายเลยนะครับ ลูกไผ่เพิ่นซื้อเพิ่นดาวน์รถนะครับ แต่วันนี้พ่อปู่เพิ่นซื้อนะครับ จกเงินไปจ่ายเลยห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยนะครับ อ่าแต่ว่าโตรถนี่เพิ่นดาวน์อยู่แสนหนึ่งนะครับ หนึ่งแสนบาท เซลกาซอยเพิ่นอยู่สามหมื่นห้านะครับ มื้อนี้เพิ่นใส่เงินเจ้าของอยู่หกหมื่นห้านะครับมาตรฐานนี่เราเพิ่นเอางวดไล่เดือนนะครับ แปด เจ็ดปีนะครับเจ็ดปีแปดสิบสี่งวดแปดพันสามร้อยสามสิบหกบาทนะครับ ใส่คนขำผู้หนึ่งนะครับ พานเพิ่นเอาเป็นสองสองห้า E Heavy อย่างโอตนิมาตรฐานนี่เรามือนี้เซลกาทรงอยู่ ของคุณพ่อสมหมายนะครับอยู่อำเภอคอนสวรรค์นะครับตำบลคอนสวรรค์อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ ปาเดียด กับเซลอุ่มคือเก่า ปาเดียดกำลังเขียนหนังสืออยู่
ตาไล่ละ
เงาครับตาลายเอาสัน
มันได้เวลาแล้วเด้
นั่นเห็นป่ะได้เวลาเรานะครับนี่ต้องเฝ้าเขียนเฝ้ากลับเดี๋ยวนี้ <laughs> เหลือบ่เที่ยงแล้ว
ได้เวลาเดินงาน
เดี๋ยวพ่อว่าเวลาเปียก
ได้เวลาเป๊ก
มาทำกันเบิดครับ
มาอันอ่อนย้ำเลยผมนะครับ เพราะว่าจะยับบ่อันไปทางไหน
หูหนึ่งบอกว่า อ่าเดี๋ยวผมสิบอก
นะครับยับยับ
อยู่ฟังคุณ
มามัน
บิดเลยบิดแล้วดึงออกเลย นะครับมองปั๊บหูมันอยู่นี่นะครับ
แข็งแห้ง
บ่
ขี้บ่มีบ่
นี่ อ่ะเดี๋ยวเซลกาขออนุญาต ก่อนนะครับเดี๋ยวปรับเบาะให้เพิ่นก่อนนะครับ เดี๋ยวอีพอเพิ่นสิลองนะครับ นี่ครับเพิ่นมี แอล ซี เจ็ดศูนย์แปด เอส พี นะครับคุณพ่อเพิ่น มาแต่บันกุดกอยพุ่นเด้ เพราะพี่ผู้สื่อนะครับเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นไผ่อยู่นี่นะครับบันกุดกอย ตำบลโนนสว่างนะครับอำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลด้วยกันนะครับแต่ว่าไกลกันเติบได้อุบลอยู่ <laughs> คนละฝั่งกันเลยนะครับ อ่า คัดมันนิ่มนะครับ แอล สี่สิบ คัดนิ่มกว่า แอล ห้าสิบ นะครับ <laughs> ว่าจะเราสิเรียนออกไป <laughs> สำหรับราคาเงินสดนะครับ หกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ครับมาตรฐานว่ะของแถมสองรถพ่วงคือกันทุกคัน <laughs> ครับจักปลาเด็ดลงไว้ใส่บุของแถมบ่ได้ทายให้เบิ่ง ครับเสือให้เพิ่นไปนะครับ เสือตัวละสามแสนสองตัว <laughs> ของแถมนะครับเมื่อกี้นี่ส่งอยู่ชัยภูมินะครับ มาตรฐาน <laughs> เพิ่นน่าจะลองอยู่นี่ละนะครับน่าจะบ่ทันได้ไทยดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ทันได้เจิมเพิ่นจะเอาไปวัดก่อนนะครับ คุณ ท่านผู้ชมเพิ่น มาให้กำลังใจหลายอยู่เด้ ครับเดี๋ยวสิมาเทิร์นรถเนี่ยเฒ่าแม่เพิ่นอยู่อีกคันหนึ่ง แอล สามหกศูนย์แปด อยู่ใกล้ๆกันนี่ละเพิ่นสิเอาสี่สิบคือกันว่าซั่น เพิ่นนำเซลกาไฮไลท์เด้ ครับ <laughs> เราลองเราลองเราลองรถใหม่นะครับ อันนี้ยังได้แคมเปญแถมน้ำมันเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีฮอดหกร้อยชั่วโมงอยู่นะครับ ฟรีก็คือฟรีทั้งค่าแรงทั้งค่าเดินทางนะครับ เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็โทรมาสอบถามเซลกาได้นะครับมีทั้งเบิดช่องทางการติดต่ออยู่สามช่องทางนะครับ YouTube นะครับ TikTok แล้วก็เพจ Facebook นะครับ เพจ Facebook เซลกาคูโบตาคือกันเบิดทุกอันนะครับอืมหมอหน่อยยืนแนมหนาอยู่ <laughs> บอกยังผู้เดียวจะว่าได้เนาะ <laughs> ครับโอ้ยไอ้ขออนุญาตไทยนี่เด้อ <laughs> นี่แหละครับ เอฟ ซี เพิ่น เพิ่นมาผู้เฒ่าเพิ่นมาถ่าเจิมรถนะครับมื้อนี้ส่งสองคันนะครับมือเช้าส่งของเสี่ยวอุ่มอยู่บนนนสวนคันหนึ่งครับอ่านี่คันที่สอง ครับ มาตรฐานเราครับเอาจังพบพ้อกันใหม่นะครับมื้ออื่นอยู่ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมินะครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิเอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆ คลิปดีๆต่อๆไปนะครับ <laughs> ขอบคุณครับสวัสดีครับ